เสร็จจากการไปชมของพี่เป้แล้วไหมขอพาไปที่พัทลุงกันหน่อยเขาบอกว่าพัทลุงนี่นะใครที่ชอบเที่ยวแบบ
ครับ
local ไม่ควรพลาดนะคะจะพาไปที่ชุมชนบ้านทะเลน้อยค่ะเขาเปิดตัวสุดปังเลยค่ะกับโครงการเที่ยวชุมชนยลวิถีของทางกระทรวงวัฒนธรรมค่ะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ต้องปักหมุดนะคะเพราะเขามีพิธีเปิดนะคะจัดอย่างยิ่งใหญ่แล้วในวันนั้นเนี่ยนะคะมีทั้งโชว์ศิลปะวัฒนธรรมของภาคใต้มีพิธีกรรมโนราบูชาหิ้งแล้วก็เมนูเด็ดของพัทลุงอันนี้ไม่เคยได้ยินเหมือนกันชื่อว่าแกงน้ำเคยใบพาโหมปลาช่อนย่าง
โอ้โฮทำไมมันยาวเงี้ยโอ้โฮ
เขาบอกว่า เออเขาบอกว่าเด็ดห้ามพลาดนะคุณ <laughs> และไฮไลท์นะคะไม่ใช่แค่ของกินค่ะที่นั่นนะคะยังมีทะเลน้อย มีควายน้ำให้ดูแบบใกล้ชิดค่ะส่วนใครนะคะที่แบบเป็นสายธรรมชาตินี่ทะเลบัวแดงโอ้โหมีหลายอย่างนะเขาบอกว่าถ้าอยากจะไปชมทะเลบัวแดงนะคะช่วงเดือนมีนาคมเดือนนี้นะคะจนถึงพฤษภาคมค่ะ ไปได้เลยสวยจนต้องร้องว้าวยังไม่หมดนะคะใครที่ชอบถ่ายรูปอ่ะกินแล้วไปชมไปชมเอ่อเรียบร้อยแล้วต่อไปคือต้องไปถ่ายรูปเช็คอินกันนิดนึงนะคะแนะนำที่สะพานเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาค่ะที่นั่นเขาจะเป็นสะพานที่แบบทอดยาวกลางทะเลสาบ
ครับ
แล้วก็ก่อนกลับนะคะก็แวะซื้อของดีประจำถิ่นด้วยนะคะก็มีปลาดุกล้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์กระจูดค่ะ เอาเป็นว่าซื้อได้เลยติดไม้ติดมือกลับบ้าน
ครับ
น่าสนใจมากๆงานนี้มีเสียงสัมภาษณ์จากท่านปลัดมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ครั้งนี้เป็นการมาดูชุมชนที่ประกาศผลไปแล้วเมื่อปีเจ็ดนะครับแล้วก็ชุมชนทะเลน้อยก็เป็นหนึ่งในสิบชุมชนที่ได้รับการประกาศแล้วก็ได้รับโล่ของท่านนายกรัฐมนตรีไปแล้วนะครับ สิ่งสำคัญของทางกระทรวงวัฒนธรรมคือเราจะส่งเสริมให้เกิดเศรษฐกิจวัฒนธรรมกรณีของชุมชนเนี่ยเราจะมาเราจะเห็นภาพชัดมากว่ามีการส่งเสริมครบทั้งสี่องค์ประกอบตามนโยบายของสิริคำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำทุนวัฒนธรรมมาต่อยอดส่วนที่สองคือเรื่องของการพัฒนาคนในส่วนที่สามคือทำอย่างไรให้เรื่องศิลปะวัฒนธรรมกลายเป็นสินค้าและบริการที่ส่งเสริมเศรษฐกิจได้ส่วนสุดท้ายคือการสร้างระบบนิเวศหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานนะครับในการทำงานพอมาลงพื้นที่ผมเห็นว่าชุมชนทะเลน้อยเนี่ยครบองค์ประกอบทั้งหมดเลยและจุดเด่นสำคัญก็คือว่าที่นี่ครับทุกพื้นที่ทุกครัวเรือนสามารถทำงานหัตถกรรมพื้นบ้านของเขาได้โดยเฉพาะเรื่องของงานหัตถกรรมที่เป็นเรื่องของการจักสานกระจูดแต่พอเราทำเรื่องเหล่านี้เสร็จก็ปรากฏว่ามันจะทำให้เกิดการท่องเที่ยวได้ด้วยซึ่งในชุมชนทะเลน้อยเนี่ยนักท่องเที่ยว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไทย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต่างชาติโดยเฉพาะจากยุโรปอย่างฝรั่งเศสมาอยู่ระยะยาวเลยสิ่งเหล่านี้จะส่งเสริมให้เกิดเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีก็ตรงตามนโยบายของรัฐบาลโดยว่าส่งเสริมเศรษฐกิจและท้ายสุดแล้วมันจะก่อให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ได้แน่นอนครับ
ชุมชนบ้านทะเลน้อยพัทลุงค่ะช็อปเที่ยวเรียนรู้วัฒนธรรมกิน
ครับ
ครบทริปเดียว
เออ เนี่ยเสียดาย ฝรั่งรู้จักน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ
อืม
ถ้าฝรั่งรู้จักเยอะเนี่ย ผมว่าไม่ใช่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นะต้องมากกว่านั้น
โอ้โฮ เพราะว่าฝรั่งชอบแนวนี้
ใช่เป็นแนว local
เออ นะ